สวัสดีค่ะ คุณหรือเปล่าคะตอนนี้ที่ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะเกิดการล้มเหลวนะป้าเบญจกายขอเป็นกำลังใจให้คุณไปต่อนะคะเพราะคุณเท่านั้นจะรู้ดีว่าคุณควรค่านะกับเป้าหมายของคุณนะคนอื่นอย่าไปฟังคำคนอื่นนะเพราะว่าคนอื่นเขาไม่รู้ศักยภาพภายในของคุณที่แท้จริงนะ ถ้าล้มเหลวอยู่ตอนนี้นะคะไปกดสวิตช์ไฟเดี๋ยวนี้เลยนะคะแสงสว่างที่คุณได้รับจากการกดสวิตช์ไฟนะคือผ่านการล้มเหลวมา 10,000 ครั้งนะคะจากผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อเอดิสันนะคะคุณเอดิสันนะมีความรู้เพียงว่านะกระแสไฟฟ้าผ่านขดลวดนะแล้วก็จะเกิดแสงสว่างนะแต่อยู่ได้ไม่กี่วินาทีนะคะก็จะทำให้ขดลวดหลอมละลายนะแล้วเขาก็ เขาเรียกว่าอะไรวิจัยทดลองต่อไปเรื่อยๆว่าทำยังไงจะเกิดแสงสว่างให้อยู่ในลักษณะที่ใช้งานได้จริงของผู้คนบนโลกใบนี้นะคะเขาก็ไปสังเกตนะดูวิธีการเผาถ่านของผู้คนนะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ถ่านที่อยู่ในเตาเผาถ่านเนี่ยมันไม่ได้มอดไหม้กลายเป็นขี้เถ้าเพราะว่ามันจะมีดินปกอยู่ถูกไหมคะดินปกอยู่ทำให้การที่อากาศนะที่อยู่ในโพรงของเตาเผาถ่านเนี่ยมันมีน้อยทำให้อุณหภูมิในนั้นยัง ร้อนอยู่แต่ไม่ถึงขนาดที่เผาไหม้ถ่านจนกลายเป็นขี้เถ้านะเขาใช้หลักการง่ายๆอันนี้นะมาประยุกต์ใช้กับการควบคุม control กระแสไฟฟ้าที่ผ่านขดลวดโดยที่เขาเอาขดลวดเข้าไปอยู่ในหลอดสุญญากาศนะ อันนี้ก็ถือว่านะเป็นความคิดนะที่ประยุกต์ใช้จินตนาการสังเคราะห์นะคะอย่างชาญฉลาดมากนะอันนี้ถือว่าสุดยอดมากสำหรับป้าเบญจกายที่อ่านประวัติของเขานะ อันนี้นะคะป้าเบญจกายก็เอาตัวอย่างนี้นะคะมาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ลงมือทำแล้วล้มเหลวนะคุณอาจจะลงมือทำแล้วล้มเหลวแค่3ครั้งนะแต่คนคนหนึ่งนะทำแล้วล้มเหลวเป็นหมื่นครั้งแล้วก็นะ หลายคนยุคนั้นก็ดูถูกเขานะคะว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้นะแต่เขาก็ทำในสิ่งที่ คนมองว่าเป็นไปไม่ได้ให้เกิดผลลัพธ์นะอยู่กับผู้คนบนโลกใบนี้จนปัจจุบันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างนะคลิปนี้นะคุณมีกำลังใจมากขึ้นหรือยังนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะแต่ว่าป้าเบญจกายยังบอกไม่ได้ว่าจะนำ เคล็ดลับอะไรมาบอกกันนะติดตามไว้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ